เติ้ลฟอร์มดีชาแนล
ก็สวัสดีสวัสดีกันนะครับอยู่กับผมเติ้ลฟอร์มดี reaction EP ที่ 110 นะ วันนี้ผมก็จะมา reaction ของ นมผงนะ มามี่โป๊ะโกะนะ หรือว่าน้องชาร์ต R35 ไว้เป็นยังไงฟังกันเลย ก็เพลงนี้ก็มีคนขอมาในคลิปก่อนที่ผมปล่อยไปเพลงของพวก feat ผม react ของพวก
Okay.
บีทแบนโอเว่นแล้วก็ แมนอาร์หรือว่าอะไรเนี่ยก็เขาเลยขอมาเพลงนี้เพลงนี้ก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนี้นะ ก็ไปฟังกันเลย let's go
นุ่มโป่งบลูเวฟไม่ต้องกรีดให้มึง sit down new gen พวกกูพลิกเขากระจอกเอามา diss now เก่งจริงเอาเดี๋ยวพูดพอจะ fight มึงไม่สู้กูก็ยังไม่เข้าใจทำไมมึงคิดนานเดี๋ยวมึงโดนเต็มตีนอยากจะสบายกูมีโรงเย็นฟรีเตรียมกันในรอดไม่ต้องซ่อนกูไม่ชอบมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูรออย่ามาเก่งกับกูแค่ใน
อันนี้ก็เป็นปกเฉยๆนะ แล้วก็ใส่เพลง เฟียวๆ
MV เวฟไม่ต้องกรีดให้มึง sit down new gen พวกกูพลิกเขากระจอกเอามา diss now เก่งจริงเอาเดี๋ยวพูดพอจะ fight มึงไม่สู้กูก็ยังไม่เข้าใจทำไมมึงคิดนานเดี๋ยวมึงโดนเต็มตีนอยากจะสบายกูมีโรงเย็นฟรีเตรียมกันในรอดไม่ต้องซ่อนกูไม่ชอบมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูรออย่ามาเก่งกับกูแค่ใน MV ไอติมเดี๋ยวกูคิวเต็มดูพวก on the top มาเป็น
เนี่ย
new gen บอสติมไม่มีชิวเลนชาติทหารหรือชาติหมาอย่ามาเก่งกับกูนะพวกอีเวนไม่ต้อง
โคตรเอา บอสติม บอสไอติม
act เด็กเฮลอดจะไปช้อนหน้าเห็นมึงโคตรที่จะร้อนอยากจะหยกหน้ามึงพวกกูหวานมากน้ำตาที่จะร้องเก็บไว้ให้พ่อมึงจะได้สะท้อนซองแดนเดี๋ยวมึงร้องแรก
ผมชอบกูแต่ก็สวยเกินไปไงชอบ
เย้เค
ไม่ต้องร้อนกูไม่พร้อมที่จะรับเรื่องหรอกแต่ในซองไม่ได้ส่งเรื่องใครไปพองน้ำเขียวบางฉลามเขาจะอีโมอย่ามาเดินในอีดอกให้มึงเก่งฝีมือไม่ใช่กินโชว์เดี๋ยวกูบูทไม่มีฟุกจะเล็กใจเอาไปเลยเดี๋ยวกูไปโยนเว็บไม่ต้องกรีดให้มึง
แบบเสียงบอสหรือเปล่าเนี่ยเสียงบอสไอติมหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ โคตรน่ารักเลยอ่ะ
sit down new gen พวกกูพลิกเขากระจอกเอามา diss now เก่งจริงเอาเดี๋ยวพูดพอจะ fight มึงไม่สู้กูก็ยังไม่เข้าใจทำไมมึงคิดนานเดี๋ยวมึงโดนเต็มตีนอยากจะสบายกูมีโรงเย็นฟรีเตรียมกันในรอดไม่ต้องซ่อนกูไม่ชอบมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูรออย่ามาเก่งกับกูแค่ใน MV เว็บไม่ต้องกรีดให้มึง sit down new gen พวกกูพลิกเขากระจอกเอามา diss now เก่งจริงเอาเดี๋ยวพูดพอจะ fight มึงไม่สู้กูก็ยังไม่เข้าใจทำไมมึงคิดนานเดี๋ยวมึงโดนเต็มตีนอยากจะสบายกูมีโรงเย็นฟรีเตรียมกันในรอดไม่ต้องซ่อนกูไม่ชอบมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูรออย่ามาเก่งกับกูแค่ใน MV ฮันนี่บอกควีนเราจะไม่แพ้ใครพอไฟกันทั้งหมดจะไม่สนว่าจะโหดเกรด tier หรือว่า rank ใดมันกูฮุกใส่เบ้าไม่ต้องแคร์ใจกูไม่เล่นเพราะมึง trash ไปเป็นชีวิตมึงเป็นแบดไม่ต้องแสใจเก็บพวกคำดูถูกเปลี่ยนเป็นไฟหลังจากนั้นคนที่ตายมันคือมึงโดนก็เหยียบแล้วก็พูดกันว่าแล้วไง ข่าวปั่นห่าวมากพอจะบวกพอดีอยากโดนเขาก็แท็กหน้าเราพลังไม่มีหมดแต่กับมึงได้เลยทรงไม่น่าห้าวเซกูพาสต้าเดินมีศพพาแล้วก็เต็มอยู่ที่ข้างหน้าเรียกเปาเดินมาเก็บให้เต้าเป็นคนเผากูจะทำให้ใบหน้าของพวกมึงเหลือแค่ภาพวาดภาพดูโป่งบลูเวฟไม่ต้องกรีดให้มึง
โคตรเอาร้อง
sit down new gen พวกกูพลิกเขากระจอกเอามา diss now เก่งจริงเอาเดี๋ยวพูดพอจะ fight มึงไม่สู้กูก็ยังไม่เข้าใจทำไมมึงคิดนานเดี๋ยวมึงโดนเต็มตีนอยากจะสบายกูมีโรงเย็นฟรีเตรียมกันในรอบไม่ต้องซ่อนกูไม่ชอบมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูรออย่ามาเก่งกับกูแค่ใน MV เว็บไม่ต้องกรีดให้มึง
เนี่ยอยากสบายก็มีโรงเย็นฟรี โคตรเอาตอนนี้
sit down new gen พวกกูพลิกเขากระจอกเอามา diss now เก่งจริงเอาเดี๋ยวพูดพอจะ fight มึงไม่สู้กูก็ยังไม่เข้าใจทำไมมึงคิดนานเดี๋ยวมึงโดนเต็มตีนอยากจะสบายกูมีโรงเย็นฟรีเตรียมกันในรอบไม่ต้องซ่อนกูไม่ชอบมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูรออย่ามาเก่งกับกูแค่ใน
อ๋อแบบ เก่งจะพูดแบบพอจะไฟแบบไม่สู้อ๋อจับจังหวะได้ละ
MV
แชทโคตรเอา ก็จบไปนะของนมผง มามี่โป๊ะโกะนี่ น้องชาร์ต R35 เออทำไมผม R35 มันคืออะไรวะ ทำไมผมเห็นพวกมันก็มีเพลงหนึ่ง R35 ของเพลงเป็นเพลงของลักกี้ที่เขาพิมพ์ว่าน้อง R35 อันนี้ผมก็งง สุดยอดไปเลยฮะ สุดยอดอีกแล้วโคตรติดหูเลย เวอร์เวอร์เท่เบิ่งคอมเมนต์โคตรเท่เลยอันตรายอ่ะ เออ มันเฟี้ยว มันเฟี้ยวแบบจังหวะนี่แบบมันมีจังหวะอันของบอสไอติมจังหวะแบบเอ้ยแบบเสียงโคตรน่ารักมันแทรกจังหวะแบบจังหวะแบบแรปไปไปมาตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วก็หยุดปุ๊บแล้วก็มีเสียงผู้หญิงพูดเข้ามาโคตรเฟี้ยวเลยผมชอบมันแบบเสียงน่ารักดีก็เสียงน่ารักดีเออ ก็ผมก็ไปส่องมาละไอจีของเขาก็ น่ารักจริง แต่เขา แท็กหาเขาแต่เขาไม่ตอบนะ ไม่รู้อะเออแท็กหาเขาเขาไม่ตอบแหละ แต่เขามาเมนในช่องผมอยู่นะ ที่ผมเคย react ไปนมผงนะ แต่ผมลง story แท็กไอจีแต่เขาไม่ตอบนะ แต่เขาไม่เห็นนะ แต่เขามาตอบแต่ใน YouTube <laughs> ก็ดีใจแล้วที่เขาตอบ <coughs> นานๆทีแบบ react ของเพลงไหนของพวกคนดังๆ นานๆทีมีคนมาเม้นนะก็ดีใจแล้ว โคตรเท่เขาก็เพิ่งปล่อยไป เมื่อวานนี่แหละ เห็นไหมก็เพิ่งการดูแค่3,060วิวนะเนี่ย ผู้ติดตามเขาก็50,000โอ้ไม่นานเดี๋ยวก็แสนแล้วของผมยัง <laughs> 2,014อยู่เลย <laughs> ยังไปถึงไหนเลย เพราะว่าผมก็มีแต่ react นี่แหละ รวมเพลงนี้ก็เฟี้ยวนะ ถึงจะเป็นปกแบบแล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบไฟแล้วก็อะไรเนี่ย ผมจับจังหวะแบบนมผงอะไรอะไรนี่แหละ จังหวะแบบนมผงกูมันนี่แกนอะไรเนี่ย แล้วก็แบบจังหวะนึงก็แบบ มึงเอาแต่พูดแบบ แล้วก็เวลาไฟแล้วก็แบบมึงไม่กล้าอะไรเนี่ย ผมได้ยินท่อนนึงนะ ประมาณเนี้ยผมได้ยินคร่าวๆก็รวมๆก็โอเคก็ ผมก็อยากให้ เขาแบบกลับมาทำแบบเป็น MV นะแบบเดือดๆก่อนนี้แบบอยากให้แบบเสียงผู้หญิงร้องดีกว่าอยากให้บอสไอติมร้องดีกว่าเออแบบเหมือน มาไนท์อ่ะเหมือนมิดไนท์แก๊งอะไรมิดไนท์อะไรนี่แหละ ที่แบบผมว่าผู้หญิงร้องคนเดียวเฟี้ยวนะ วิว ขึ้นแน่นอนแบบเพราะว่าเสียงมันผู้หญิงมันน่ารักเป็นเวลาร้องแบบแรปมันแบบ คนน่าฟังเยอะไงผมก็ถ้า ไอติมดูบอสไอติมดูก็ลองแต่งแรปลองเดี่ยวเลย เฟี้ยวเชื่อผมเดี๋ยวผมมา react ต่อเลยก็ประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ช่องผมก็ยังว่างเปล่าอยู่นะ ก็ ยังรอเอกสารกว่าจะได้รับ เงินจาก YouTube มันก็ ยังต่ำสุดก็4 เดือนนั่นแหละก็เราก็รอต่อไปวันไหนที่แบบ ได้เดี๋ยวผมก็จะมาบอกทุกคนเองใน reaction นะก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามยังติดตามผมและ support ผมอยู่เสมอ เจอกันใหม่คลิปหน้า let's go.